ครับ สวัสดีครับ ผมนายจรัญ มิจสุข นายอำเภอบ้านโฮ่ง มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้กล่าวถึงการขับเคลื่อน งานโครงการการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ของอำเภอบ้านโฮ่งครับอำเภอบ้านโฮ่งได้มีเขตการปกครอง 5 ตำบล 62 หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 6 แห่งนะครับ โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน 4 แห่งนะครับ ยังใช้วิธีการจ้างเหมาเอกชนในการบริหารจัดการเก็บขนขยะนะครับ ก็มีของเทศบาลตำบลบ้านโฮ่ง เทศบาลตำบลศรีเตี้ย องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการ และ องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่ายาวนะครับ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ที่มีการบริหารจัดการขยะในชุมชนด้วยตนเองก็มี 2 แห่งนะครับ คือองค์การบริหารส่วนตำบลป่าภูและองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลาสวายนะครับ จากการที่กระทรวงมหาดไทยได้มีการแจ้งแนวทางการขับเคลื่อนธนาคารขยะ โดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ดำเนินการให้มีการจัดตั้งธนาคารขยะในพื้นที่ให้ครบ ทุกหมู่บ้านอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องขอเรียนว่านะครับอำเภอบ้านโฮ่งและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง ก็ได้ดำเนินการขับเคลื่อนธนาคารขยะมาอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ทุกแห่งก็ได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะ ครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองนะครับครบทุกแห่ง ตอนนี้ก็มีทั้งสิ้นนะครับ 23 แห่งนะครับอำเภอบ้านโฮ่งโดยคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและขยะมูลฝอยระดับอำเภอก็ได้ มีการประชุมหารือนะครับพิจารณาคัดเลือก ให้ ธนาคารขยะบ้านโฮ่งหมู่ที่ 2 ของเขตเทศบาลตำบลโฮ่ง เป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับอำเภอนะครับ ซึ่ง ธนาคารขยะบ้านโฮ่งหมู่ที่ 2 ตำบลบ้านโฮ่งก็ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ โดยมีสมาชิกแรกเริ่ม จำนวน 114 คนได้มีการประชุมกำหนดระเบียบข้อปฏิบัติ เพื่อให้ ใช้ในการดำเนินการของธนาคารขยะ และเปิดรับซื้อขายขยะรีไซเคิลขึ้น รวมถึงนะครับเปิดรับสมัครสมาชิกใหม่ทุกเดือน มีการจัดทำทะเบียนสมาชิก มีสมุดบันทึกข้อมูลรายรับรายจ่าย รวมถึงข้อมูลปริมาณขยะรีไซเคิลในแต่ละประเภทที่นำมาขายและสรุปภาพรวมทุกครั้ง หลังจากการจัดตั้งขยะธนาคารขยะบ้านโฮ่งขึ้นมา 1 ปี ปัจจุบันนะครับมีสมาชิกเพิ่มขึ้น 234 คน รายได้จากครั้งแรก 9,300 บาท ปัจจุบันมีรายได้รวมทั้งหมดประมาณ 354,000 บาทนะครับ มีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกของธนาคารขยะบ้านโฮ่งหลากหลายอาทินะครับ ค่าฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ ค่ารักษาพยาบาล ค่าสนับสนุนกิจกรรมของหมู่บ้าน รวมทั้งนะครับค่าสวัสดิการต่างๆนะครับ ปัจจุบันมียอดเงินฝากธนาคารขยะของบ้านโฮ่งนะครับประมาณ 130,000 บาทเศษนะครับ ด้วยการบริหารงานอย่างเข้มแข็งมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์ต่อสมาชิกชุมชนอย่างเป็นรูปธรรมทำให้มีการคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือนมากขึ้น ในปี 2566 นะครับมีขยะ รีไซเคิลประมาณ 14 ตันนะครับปี 2567 มีขยะรีไซเคิลประมาณ 16 ตันนะครับปริมาณเพิ่มขึ้นประมาณ 1.8 ตัน โดยนะครับได้รับเลือกเป็นธนาคารขยะต้นแบบระดับตำบลของเทศบาลตำบลบ้านโฮ่ง ซึ่งมีธนาคารขยะจากหมู่บ้านชุมชนข้างเคียง มาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของธนาคารขยะร่วมกันนะครับและยังเป็นแหล่งศึกษาดูงาน เป็นวิทยากรให้ความรู้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนอาทิ องค์การบริหารส่วนตำบลนครเจดีย์อำเภอป่าซาง องค์การบริหารส่วนตำบลป่าไผ่อำเภอลี้ องค์การบริหารส่วนตำบลป่าภูอำเภอบ้านโฮ่งนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลดอนมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรี มูลนิธิหมอเสียมพิงพงแก้ว ชุมชนบ้านสุปะตำบลริมปิงอำเภอเมืองลำพูน และโรงเรียนบ้านโฮ่งวิทยาเป็นต้นนะครับหลายหน่วยงานก็ได้มาเข้าศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการขยะชุมชนของหมู่บ้านนี้ ด้วยการสนับสนุนสร้างความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี ความร่วมมือของประชาชนในหมู่บ้านทำให้ทุกครัวเรือนมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม น่าอยู่น่าอาศัย ถนนภายในหมู่บ้านสะอาดปลอดภัย จนทำให้บ้านโฮ่งหมู่ที่ 2 ได้รับรางวัลชนะเลิศหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ภายในปี 2567 นะครับของจังหวัดลำพูน และได้รับรางวัลรองชนะเลิศ เกียรติตัวราชการที่ 15 ในปี 2567 ที่ผ่านมา รวมถึงได้รับรางวัลหมู่บ้าน Zero Waste ระดับภาคในปี 2562 และได้รับ ประกาศนียบัตรโครงการสนับสนุนกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจก จากผลปฏิบัติการที่ผ่านมาครับจึงถือได้ว่าธนาคารขยะบ้านโฮ่งหมู่ที่ 2 ของเขตเทศบาลตำบลบ้านโฮ่งเป็นธนาคารขยะที่มีการดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นรูปธรรม ได้เป็นแบบอย่างให้กับ หมู่บ้านชุมชนอื่นได้เป็นอย่างดี